สวัสดีครับ วันนี้พี่บอยตึกแดง พี่บอยเพียวไซแอมเลต
เพื่อสายอมฤต
จะมาส่องพระของพี่ธรรมนูญ ที่เก็บพระไว้หลากหลายหน้าหลายตา วันนี้จะเอาเหรียญยอดนิยม เหรียญพระเกจิสำคัญสำคัญที่พี่ธรรมนูญเก็บไว้ ก่อนอื่นครับ พี่ธรรมนูญ
ครับ
เหรียญเก็บมาตอนไหนครับ
ก็เก็บมาตั้งนานเนแล้วครับ นานแล้วครับ
ได้มาจากไหนบ้างครับ
ก็ได้มาจากตอนเป็นหนุ่มๆอ่ะ
ครับ
เราเป็นข้าราชการบ้างแล้วก็เก็บมาเรื่อยๆอ่ะ
ครับผม
เก็บมาเรื่อยๆมันก็มี เยอะแยะหมด
ครับพี่บอยเหรียญชุดนี้เนี่ยเราจะดูเป็นเหรียญชุดของใครบ้างครับ
ของคณาจารย์ทั้งหลายก็จะมีของหลวงพ่อน้อย
อ่า
หลวงปู่กันหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย
อ่า
แล้วก็หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม
หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม
อ่า
หลวงปู่บุญ
หลวงปู่บุญ
ครับผมเดี๋ยวพระนี้พระนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะดูพระนี้ด้วยเนี่ยเราจะดูนี้อันนี้เหรียญนี้ก่อนเป็นเหรียญแรกเลยดีกว่า
เจ้าสัวหลวงปู่บุญ
เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับเราจะขึ้นดูกันเลยนะครับ ว่ามีคาบความเก่ายังไงพี่บอยเราจะพรุ่งนี้เราจะดูความเก่ายังไง
ดูที่ของมิติของโลหะนะครับมิติโลหะเขาจะฟ้องของเขาอยู่ว่ามันมีมิติแบบไหน
ครับผม ครับ
นะ
พี่บอยเสียงดังนิดนึงครับ อย่างที่เราเห็น
อย่างที่เราเห็นเนี่ยคือการ แตกเป็นเกล็ดกระดี่หรือว่าเกล็ดพิมพ์เสนซึ่งเกิดจากการหล่อโบราณคือการหล่อโบราณนี่คือมี วัตถุที่เป็นโลหะหลายๆชนิดรวมกันเราจะเห็นเป็นเกล็ดกระดี่และเกล็ดพิมพ์เสนต่างๆซึ่งเป็นการบ่งบอกว่าพระมีการหล่อโบราณมาไม่ใช่พระใหม่ที่มีโลหะใหม่ๆแล้วพื้นผิวจะมีการยุบตัวย่นตัวให้เราเห็น
คือ
นะครับ
อันนี้คือการหล่อโบราณ
การหล่อโบราณ นะฮะ
นี่การหล่อโบราณ
การหล่อโบราณเราจะเห็นเป็นเกล็ดกระดี่และเกล็ดพิมพ์เสนอยู่ทั่วทั้งองค์
ครับ
ซึ่งเป็นมิติแบบธรรมชาติที่เกิดขึ้นในยุคสมัยนั้นๆ
ครับ
ที่มีการหล่อ
ครับถ้า
ส่วนทางเนี้ยเราจะเห็นเป็นคราบของทองซึ่งมีมิติของทองคำอยู่ผสมอยู่ด้วย
ครับ
ผมจะเลื่อนไปเรื่อยๆเพื่อดูความสำคัญอีกในอีกอย่างจุดหนึ่งนี่คือเส้นพุทธคุณ ที่เกิดขึ้นจากในองค์พระพระโลหะยังมีเส้นพุทธคุณ
ครับผม ครับมีเส้นพุทธคุณด้วยพระโลหะ
มีเส้นพุทธคุณด้วย
ครับ
และการเกาะของผลึกแคลไซต์หรือว่าแคลเซียมคาร์บอเนตเราจะเห็นการกระจายตัวของแคลเซียมคาร์บอเนตอยู่ทั่ว
เฮ้ยในพระเนื้อหะทำไมมีแคลเซียมคาร์บอเนต
มีครับเพราะว่าโลหะการหล่อโบราณสมัยนู้นจะมีพวกอินทรีย์สารต่างๆผสมลงไปด้วยซึ่งอินทรีย์สารก็จะมีเกลืออยู่ในนั้น มีปูนเปลือกหอยมีปูนต่างๆผสมอยู่ด้วย นะครับ มันเป็นปฏิกิริยาเคมีอย่างหนึ่ง ที่เกิดขึ้นและส่วนเนี้ยเม็ดเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเม็ดแร่มวลสารต่างๆที่ผสมอยู่
เป็น ครับผม
ซึ่งเป็นการบ่งบอกนั้นพระเก่ามีอายุไม่ใช่พระใหม่ที่หล่อขึ้นมาถ้าเป็นพระใหม่จะมีการเรียบตึง นะ
พระใหม่จะเป็นไงนะ
มันเนื้อมันจะเรียบตึงเพราะว่าการทำของเขาเขาไม่สามารถรู้ได้ว่าในโลหะชนิดเนี้ยมีอะไรมั่ง
เรียบตึง
ครับ
นะครับแต่เราใช้กล้อง 1,600 เท่าขยายดูเราจะเห็น การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ
ครับ
ซึ่งเป็นการสรุปทางกายภาพว่าพระนั้นเก่าหรือไม่เก่า แต่ตามรูปภาพนี้แล้วคือพระเก่าเป็นพระเก่าไม่ใช่พระใหม่
ครับ
พร้อมทั้งมีพุทธคุณด้วยเพราะเราจะเห็นเส้นพุทธคุณเกิดขึ้น
ไอ้พวกนี้มันทำได้ไหมพี่บอย
ในความคิดของผมหรือว่าในสิ่งที่ผมตรวจมานะผมว่าทำไม่ได้
มันยากหรือมันขาดกระบวนการ
กระบวนการของเขามันต้องใช้เวลาและอุณหภูมิที่พอเจาะพอเหมาะกัน
ครับ
มาประจวบเหมาะกันให้มันพอดีมันถึงจะเกิดขึ้นในมิติที่เป็นขึ้น
ครับ
แล้วมันไปย้อนกลับไปคำที่ว่าผมบอกว่าเป็นพระหล่อโบราณ ถูกไหมครับ
โอเคโอเค
เป็นพระหล่อโบราณ คำว่าโบราณก็คือเขาสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณโบราณไม่ใช่ของสมัยนี้
อ่า
นะครับและการแตกตัวหรือการยุบตัวหรือการเดือดของโลหะเราจะเห็นการเดือดของโลหะอยู่
ครับ
ซึ่งเป็นบทสรุปของพระเก่าไม่ใช่พระใหม่
อย่างนี้นะครับ
นะครับ เนี่ยการกระจายของเม็ดแร่ต่างๆแล้วก็จะเห็นขึ้นเต็มไปหมด
ครับ โอเคจากนั้นเนี่ยเราดูโดยพระเก่าเนี่ยเราจะดูอะไรบ้าง
หนึ่งดูที่เนื้อหา
ครับ
นะครับดูมวลสารที่ผสมอยู่ดูการเกิดของผลึกแคลไซต์ที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็ดูเม็ดแร่ต่างๆที่ผสมอยู่มีการผสมอยู่จริงไหมหรือว่ามีการโรยอยู่ด้านหน้าแต่เท่าที่ดูในเห็นในภาพเนี่ยเนื้อหาและมวลสารมีการผสมผสานอยู่ในเนื้อเดียวกันทั้งหมด
ครับ
เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าพระนั้นสร้างมายุคเดียวกันพร้อมกันกับมวลสารต่างๆที่ผสมอยู่ด้วย
ครับ
อีกครั้งมีข้อสรุปอีกครั้งก็คือผลึกแคลเซียมคาร์บอเนตที่เกาะอยู่ในเนื้อพระเนี่ย เป็นการเกาะที่อยู่ในเนื้อพระ
เป็นการเกาะที่อยู่ในเนื้อพระยังไงครับ
นะครับ ทำให้เราสรุปได้ว่าเป็นพระเก่าไม่ใช่พระใหม่ ในองค์นี้คือพระสรุปได้เลยเป็นพระใหม่ถึงยุคเพราะมีเส้นพุทธคุณที่เกิดจากการปลุกเสกมาด้วย
ครับ
นะครับ
อันนี้เป็นพระ
หลวงปู่บุญ
หลวงปู่บุญ
เหรียญเจ้าสวยหลวงปู่บุญนะครับ องค์ถัดไปเราจะดูอะไรครับ
องค์ต่อไปเอา หลวงพ่อแก้ว เจ้าหลวงพ่อแก้ว
พระหลวงพ่อแก้วนะครับ
หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย
หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย
พวงมาลัย
แก้ววัดพวงมาลัย
ครับ
มิติก็จะคล้ายๆกันเขาเรียกว่าการหล่อโบราณเราจะเห็นมิติที่เหมือนกันเห็นไหมครับเป็นการเกิดของกระดิษเกล็ดพิมพ์เสนหรือเกล็ดกระดี่ต่างๆกระจายอยู่เต็มทั่วทั้งองค์ไปหมด
ครับ
เนื้อหาก็มีการยุบยับย่นแล้วก็มีคราบของสนิมต่างๆที่เกิดจากอุณหภูมิหรือเวลาที่เขาเกิดขึ้น
ครับ
แล้วเราจะเห็นเส้นพุทธคุณที่อยู่ตรงนี้
ครับ
ก็มีให้เห็น ถ้าผ้าหล่อโบราณเราจะเห็นมิติที่คล้ายคลึงกัน
คือองค์เหรียญเหรียญไหนก็ใช่เหรียญนั้น
เหรียญในก็ใช่ครับเพราะว่า
ลักษณะเหรียญรุ่นเดียวกันเนี่ยถ้าเป็นโบราณเนี่ย
รุ่นเดียวกัน ก็จะคล้ายกัน
จะคล้ายกัน
อยู่ที่กรรมวิธี
ครับ
แล้วก็อยู่ที่โลหะที่ผสมเท่านั้น
ครับ
ซึ่งจุดใหญ่ในการดูพระเหรียญเนี่ยเราไม่ได้ดูที่ขอบหรือดูที่พิมพ์ต่างๆเราดูที่เนื้อหา ถึงจะสรุปได้ว่า
บนองค์เหรียญเลย
เกือบทุกเหรียญครับเกือบทุกเหรียญเลย
ครับ
แล้วเดี๋ยวถัดไปเราจะมาส่องพระที่มีอายุน้อยหน่อยก็จะเป็นของ หลวงพ่ออะไรดี
หลวงพ่อเดิมก็ได้ไป
หลวงพ่อเดิมดีกว่านะครับหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ
ครับผม
ที่มีอายุน้อยหน่อย
นี่ธรรมชาติของก็จะเป็นอย่างนี้หมด
เนี่ยธรรมชาติของเขาคือการหล่อโบราณ
ครับ
ก็จะเกิดขึ้นให้เราเห็น ว่าการหล่อโบราณเขาเป็นยังไง ก็คือเขาจะมีเกล็ดกระดี่เกล็ดพิมพ์เสนต่างๆนะครับ เนี่ยแล้วก็มีเส้นพุทธคุณเหมือนกันเม็ดแรกก็กระจายอยู่ทั่วทั้งองค์พระเลย
ครับ เส้นพุทธคุณนี่มันมีอยู่จริง
มีจริงๆไหมครับ
อ่า
ค่าเท่าที่เราส่องมาเนี่ยมีจริงๆไหมล่ะผมว่ามันมีจริงๆนะ
อ่า
มีจริงๆไม่ใช่มีเล่น
ไอ้เส้นสีขาวเนี่ยนะที่ครับผม
ๆครับ ใช่ครับเนี่ยเส้นสีขาวเนี่ย แล้วมันเป็นแท่งแก้วเล็กๆซึ่งส่องด้วยกล้อง10
ครับ
เท่ามองไม่เห็น
เป็นแท่งแก้วเล็กๆส่องด้วยกล้อง10 เท่าเรามองไม่เห็นนะครับ
เรามองไม่เห็นครับผมเรามองไม่เห็น แล้วเนี่ยแล้วการเกิดของเกล็ดกระดี่หรือเกล็ดพิมพ์เสนเนี่ยกระจายอยู่ทั่วทั้งองค์เลย
ครับผม
เนี่ยเขาเรียกว่าการหล่อโบราณจะเป็นลักษณะนี้
ครับ
พระแท้ถึงยุคก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันเราผมจะเปลี่ยนอีกองค์หนึ่งซึ่งมาดูเป็นพระของหลวงพ่อน้อย
ครับผม
หลวงพ่อน้อยนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเก่ากว่าโบราณกว่า นะครับเราจะเห็น เม็ด มวลสารต่างๆเต็มกระจายเต็มไปหมดเลยและมิติของเนื้อหาเหลืองโลหะก็จะคล้ายกันเป็นเกล็ดกระดี่เกล็ดพิมพ์เสนเหมือนกัน
พี่บอย
เหมือนกัน
พระหลวงพระทุกชนิดเนี่ยมวลสารจาก ส่วนผสมของโลหะจะไม่หล่อไม่เท่าเข้าผสมไม่ได้เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับไม่เหมือนกันเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้เข้าไปเป็นเนื้อเดียวกันไม่ได้เลย
ไม่ได้เพราะว่าโลหะกับมวลสารคือหินแร่ครับ
ครับ
หินแร่ไม่สามารถที่จะละลายได้
ในอุณหภูมิของโลหะ
ในอุณหภูมิของโลหะ การที่เราจะให้หินแร่ละลายในอุณหภูมิของโลหะมันต้องใช้อุณหภูมิที่ละมากขึ้น
ครับ
ซึ่งในสมัยนั้นยุคนั้นไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิไฟได้
อ่า ไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิไฟได้
นะฮะ
ไอ้ที่เราเห็นนี่มีอะไรครับ
ใช่ครับ ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นเม็ดแร่แล้วก็มีเกล็ดเงินเกล็ดทองอยู่ในนี้
มีเม็ดแร่และเกล็ดเงินเหล็กเกล็ดทอง
ใช่ครับแล้วก็มีการยุบตัวย่นตัวของโลหะซึ่งไม่มีโลหะที่มันเกิดความการไหม้ก่อนคนอื่นเขา
ครับ
มันก็จะยุบตัวแล้วย่อยสลายไปก่อน
ครับผม
มันก็เลยทำให้เป็นหลุมเป็นบ่อ
ครับผม
เป็นหลุมเป็นบ่อ
โอเค
อ้าว
นะครับ
ต่อไป
ต่อไปเป็นพระอะไรครับพี่ธรรมนูญ
เอาต่อไปพระอะไรครับ บอกเลยครับ บอกเลย
เป็นพระอะไรครับ
หลวงปู่ เอี่ยม
หลวงปู่เอี่ยมนะครับ เห็นไหมครับเราก็จะเห็นเกล็ดกระดี่เกล็ดพิมพ์เสนเหมือนกัน
ครับ
เนี่ยคือมิติของเหรียญก็จะคล้ายคลึงกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหนเพราะว่าการสร้างอ่ะก็คือการสร้างด้วยโลหะต่างๆมาหลอมรวมกันรีดเป็นแผ่นแล้วค่อยมาปั๊ม
ครับ ครับ
นะครับเราจะเห็นเกล็ดกระดี่และเกล็ดพิมพ์เสนต่างๆกระจายอยู่ทั่วไปหมด แล้วก็เม็ดแร่เนี่ยเม็ดแร่ก็กระจายอยู่ในเนื้อองค์พระเหมือนกัน เม็ดหินแร่ต่างๆ
ถ้าใครเจอเหรียญลักษณะนี้ อะไรนะเรียบกริบให้ตีว่าเป็นใหม่ได้เลย
เราจะไปบอกว่าเรียบกริบไม่ได้นะครับเราต้องเข้าที่กล้องขยาย 1,600 เท่าก่อนถึงจะบอกว่าเรียบกริบหรือไม่กริบ
อ่า อ่า
เพราะว่าถ้าเราดูได้10 เท่าเนี่ยมันดูเหมือนการหลอกตา
อ่า
เพราะเราไม่สามารถไปดูเนื้อหาของเขาข้างในได้
ครับผม
นะครับเราต้องขยายจริงๆเราถึงจะเห็นมิติในเนื้อหาของเขานี่คือกำลังขยาย 1,600 เท่าเราจะเห็นมิติของโลหะเป็นเกล็ดกระดี่แล้วก็มีพวกมวลสารต่างๆกระจายเต็มอยู่หมดมุมนู้นก็เป็นมวลสาร
ครับ
นะครับ เหรียญต่อไปมาครับ
พี่ธรรมนูญพูดเสียงดังหน่อยครับเดี๋ยว
หลวงปู่ศุขปากคลองมะขามเฒ่า
ครับผม อันนี้พระหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ
เนี่ยนี่ก็เป็นเกจิอีกเกจิหนึ่งที่ดัง
รุ่นแรก
นะครับเราจะเห็นเกล็ดพิมพ์เสนหรือเกล็ดกระดี่เหมือนกัน แล้วก็เนี่ยเม็ดมวลสารต่างๆก็กระจายอยู่เหมือนกันลักษณะเดียวกันทั้งหมด2 มา 4 5 เหรียญเนี่ยลักษณะจะคล้ายกันทั้งหมดเขาเรียกว่าการหล่อโบราณแล้วยิ่งการแตกเป็นเขาเรียกเนี่ยเกล็ดเป็นกินเกล็ดพิมพ์เสนพวกเนี้ย บอกว่าพระเนี่ยเก่ามาก
ครับ
เพราะยุคนู้นไม่สามารถควบคุมไฟได้เลย
ครับ
อุณหภูมิไฟจะไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยเขาเรียกว่าแตกเป็นเกล็ดสมองเลย
ครับ
เส้นสมองต่างๆเนี่ยพระการหล่อโบราณจะเป็นลักษณะนี้องค์ต่อไปครับ
หลวงพ่อฉุย
พระหลวงพ่อฉุยวัดคง
วัดคงคาราม
ครับ
เห็นไหม การขึ้นของผลึกแคลไซต์หรือว่าการตกผลึกของแคลไซต์แล้วก็การเป็นเกล็ดกระดี่เกล็ดพิมพ์เสนต่างๆก็มีคล้ายๆกัน
ในเนื้อโลหะเราเรียกแคลไซต์เหรอ
แคลไซต์ครับแคลไซต์นะครับ
แค่ซ้ายแค่ซ้าย
แคลไซต์เหมือนกันแคลไซต์หรือแคลเซียมคาร์บอเนตเหมือนกันตัวเดียวกันครับตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเกิดขึ้นในเนื้ออื่นเหมือนกันเป๊ะเลย
ตัวเดียวกัน เหมือนกันหมดครับเพราะมันเป็นกระบวนการเกาะ ของสสาร
ครับ
การตกผลึกเขาเรียกว่าการตกผลึก
ครับ
จะต้องขึ้นเหมือนกัน
อ๋ออันนี้ของคือเขาใช้แช่น้ำเกลือหรือทำอะไรใช้กรดทำได้ไหม
ไม่ได้ครับผมเพราะว่าการขึ้นของเขาเขาขึ้นมาจากข้างในเหมือนกัน
ครับ
ขึ้นมาจากข้างในเหมือนพระสมเด็จเหมือนกันแล้วก็มาเกาะอยู่ที่องค์พระ
โอเค
เริ่มมาจากด้านในองค์พระเหมือนกัน แผ่องค์ต่อไปครับผม
องค์ต่อไป หลวงพ่อกลั่นวัดพญา
ครับนี่นะครับเราจะดูหลวงพระหลวงพ่อกันวัดพระญาติ
นะครับ เห็นไหมการตกเป็นเกล็ดพิมพ์เสนก็คล้ายๆกัน
ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าพระนั้นสร้างอยู่ที่วัดไหนกรรมวิธีช่างแต่ละคนจะเป็นแบบไหนแต่ลักษณะคุณลักษณะก็จะคล้ายกัน
ครับ
ส่วนของหลวงพ่อกันวัดพระญาติเนี่ยจะมีมวลสารต่างๆกระจายอยู่เต็มไปหมดเลยเม็ดกลมๆต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
คือเม็ดมวลสารที่ผสมอยู่ในองค์พระ ลักษณะเดียวกันเนี่ยแล้วก็เส้นพุทธคุณก็มีให้เห็นเหมือนกัน ตรงมุมนั้น
ครับ
มีเส้นพุทธคุณเหมือนกัน นะครับขอองค์ต่อไปครับ
ต่อไป หลวงปู่แผ้ววัดลางหมันจังหวัดนครปฐม
นี่เป็นเนื้อทองคำ
ครับ
หรือเป็น
เนื้อทองคำผสมนะครับ
ครับ
เนี่ยเราจะเห็นเกล็ดของทองคำแล้วก็เงินผสมอยู่ในนั้น ซึ่งพระเนี่ยมีอายุน้อยหน่อย
ปี 38นะครับ
ครับ
การขึ้นแคลไซต์ก็จะยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ไอ้ที่เป็นจุดๆนั้นคืออะไร
คือเม็ดแร่ครับเม็ดแร่มวลสารที่ผสม
เม็ดแร่มวลสารที่ไม่ใช่โลหะ
ที่จะไม่ใช่โลหะเป็นส่วนผสม
ซึ่งต้องใช้อุณหภูมิสูงกว่า
ทุกบางต้องใช้อุณหภูมิสูงกว่ามันถึงจะหลอมละลาย
ครับ
มันถึงจะหลอมละลาย นะ การตกเป็นเกล็ดพิมพ์เสนหรือเกล็ดกระดี่ก็เหมือนกันแล้วก็เม็ดแร่ก็กระจายอยู่ทั่วหมดเหมือนกัน
ครับ
นะครับหยิบมาครับ
หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม
นะครับเกล็ดพิมพ์เสนก็ขึ้นเหมือนกัน ลักษณะคล้ายๆกันคล้ายคลึงกัน แล้วก็มีเม็ดแร่ต่างๆกระจายอยู่ทั่วทั้งองค์เหมือนกัน เห็นไหมครับเนี่ยเส้นพุทธคุณ ฝังอยู่ในเนื้อพระเลย
นี่มันไม่ใช่เส้นกรอบหรือเส้นพุทธคุณเคลียร์ไม่ออก
เขี่ยไม่ออกครับมันฝังอยู่ในเนื้อพระพี่เห็นการฝังตัวของในเนื้อพระเขาไหมเขาฝังอยู่ข้างในเนื้อพระเลย เขี่ยก็ไม่ออกให้เราเขี่ยเราก็เขี่ยก็คงจะต้องเอาเนื้อพระออกมาด้วย องค์ต่อไปนะครับ
หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับ
ใส่เลยครับ ลักษณะการเป็นเกล็ดกระดี่เกล็ดพิมพ์เสนก็คล้ายๆกันนะครับเส้นพุทธคุณก็งอกออกมาเหมือนกัน แล้วก็มีก้อนมวลสารกระจายอยู่ทั่วทั้งองค์เหมือนกันการขึ้นของผลึกแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยก็มีให้เห็น เหมือนกัน
ครับ
แล้วเนี่ยแล้วตรงนี้เป็นเกล็ดพิมพ์เสนเกล็ดกระดี่ที่เกิดขึ้นในองค์พระ หลีแสงให้ลงนิดนึงนะครับจะเห็นเป็นเกล็ดพิมพ์เสนเลยทั่วทั้งองค์เลย ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ตัดเลย
ไปแล้วครับนี่เรามาดูเหรียญหลวงพ่อแก้วอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ดูหลวงพ่อแก้วเหรียญหนึ่ง นะครับอันเนี้ยลักษณะก็จะคล้ายๆกันเหมือนกัน การยุบตัวการยุบยับย่นเนี่ยก็คล้ายๆกัน
ครับ
โดยสรุปแล้วคือพระเหรียญนั้นน่ะเราต้องมาดูที่เนื้อหา
ครับ
ไม่ได้ดูที่ขอบหรือว่าดูที่พิมพ์
ไม่ได้ดูที่ขอบไม่ได้ดูพิมพ์
หรือที่พิมพ์
ดูที่เนื้อหาเป็นหลัก
ไม่ ดูที่เนื้อหาเป็นหลักถ้าเราใช้ด้วยกล้อง 1,600 เท่าคือดูเนื้อหาเป็นหลัก
ตรงพิมพ์เนี่ยครับ ทุกครั้งที่ตอกไปนะครับ เลื่อนนะครับ ไม่ใช่ไม่เลื่อน
มันเคลื่อนครับเคลื่อนที่
มัน เคลื่อนเป็น หลายหลายมิลเลยนะครับ อันนี้อะไรอันนึง
อันนี้หลวงปู่บุญครับ อันนี้ก็หลวงปู่บุญครับ
เดี๋ยวส่องให้ดูหน่อยครับ
ได้ครับเอาหลวงปู่บุญส่งให้เขาดู
ทุกครั้งที่มีการตอกบล็อกลงไปนะครับ จะมีการเลื่อน คือความจริงมันก็เลื่อนอยู่แล้วแต่คนไม่พูดกัน
ไหมครับเนี่ยเนื้อหาก็จะคล้ายคลึงกันเราจะเห็นเป็นเกล็ดกระดี่เกล็ดพิมพ์เสนต่างๆแล้วก็ลายตามุ้งขึ้น
ครับ
ลายตามุ้งเนี่ยจะขึ้นคือพระหล่อโบราณจริงๆเก่าจริงๆเลย
คือตรงนี้เนี่ยเขาเป็นการเกิดจากการแกะบล็อกในยุคนั้น
ไม่ใช่บล็อกครับมันเป็นโลหะโลหะที่มีจุดหลอมเหลวไม่เท่ากัน
ครับ
คือผมย้อนกลับไปก็เหมือนกันที่ผมบอกว่าคุมโลหะคุมไฟไม่ได้
ครับ
คุมไฟไม่ได้โลหะบางอย่างละลายไฟเร็วบางอย่างไม่ละลายไฟ
ครับ
มันก็เลยเกิดเป็นเกล็ดกระดี่หรือลายตามุ้งต่างๆไม่ใช่พิมพ์ของพระไม่ใช่แม่พิมพ์พระ
ไม่ใช่แม่พิมพ์พระ
ไม่ใช่แม่พิมพ์ของพระด้วย
ไม่ได้เกิดจากแม่พิมพ์ของพระ
ไม่ใช่เกิดจากแม่พิมพ์ของพระเกิดจากโลหะที่หลอมละลายไม่เท่ากัน
ครับผม
หลอมละลายในอุณหภูมิที่ไม่เท่ากัน
นั่งนะพี่เดี๋ยวก่อนยังไงต่อ
แล้วเนี่ยแล้วตรงนี้นะครับนี่คือผลึกแคลเซียมคาร์บอเนตก็เกิดขึ้นเหมือนกัน
ครับผม
และเม็ดแร่ต่างๆก็กระจายอยู่ทั่วทั้งองค์เลย
ครับ พี่ธรรมนูญครับพระที่มาออกคลิปนี่มีแบ่งปันไปทำบุญยังไงครับเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ
มีไว้เพื่อปัจจัยสี่เหลือจากปัจจัยสี่แล้วก็เอาไปทำบุญ
ครับ ครับ
นะ เอาไปทำบุญ เพื่อ ให้เกิดอริยทรัพย์ที่จะติดตามตัวผมไปในภพภูมิหน้า
ครับ
นะคนที่จะ มีอริยทรัพย์ติดตามตัวไปในภพภูมิหน้านะ มันมี7ประการ
ครับ ว่ามาเลยครับ
หนึ่งต้องมีศรัทธา ต้องมีศีล ต้องมี หิริ ต้องมีโอตปะต้องมีจาคะต้องมีสุตตะ
ครับ
แล้วก็ต้องมีปัญญานะครับ
ครับ
อริยทรัพย์ถึงจะเกิดนะครับ
ครับ เราต่อเลยพี่
ต่อครับ
ต้อง7 อย่าง
ต้อง7อย่าง
พี่เพิ่งเล่าอริยทรัพย์ไปอย่างเดียวไง
อริยทรัพย์7อย่างเนี้ย ที่จะทำให้เราไปเกิดเป็นเท หนึ่งชั้นคุณจะไปเกิดเป็นชั้นเท จาตุมมหาราชิกาเบื้องบนหรือคุณจะไปเกิดเป็นเทวดาหรือคุณจะไปเกิดเป็น เป็น ชั้นยามาหรือคุณจะไปเกิดชั้นดุสิต หรือคุณจะไปเกิด เกินชั้นดุสิตไป ก็แล้วแต่บาปบุญที่คุณสร้างมานะครับถ้าคุณสร้างบุญดีอะไรดีคุณก็จะได้เกิดนี่หรืองั้นคุณก็ขึ้นไปชั้นพรหมพรหมโลก
ครับ
นะครับ ถ้าเกิดคุณขึ้นไปชั้นพรหมก็ชั้นพรหมก็มีอีกหลายชั้นครับ มาไปสุดเอาเป็นพระโสดาบันเลยไม่พระโสดาบันก็สกิทาคามีหรืออนาคามีเข้าสู่ปรินิพพานไปเลยเป็นพระอรหันต์ไปเลยนะครับ
ครับ
ผมในวัน ปีใหม่ไทยเนี้ย ผมขอ อ้างถึง คุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ นะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสากลโลกของประเทศสากลโลกนี้นะจงเป็นตบะ เดชะ ให้ชาวไทย จงประสบแต่ความโชคดีมีชัย ตลอดทั้ง ภัยอันที่เกิดจาก คนสร้างมาเนี้ยนะโควิด -19 เนี่ยหายมาลายไป ชั่วกาลนานเทิน
ครับพี่ธรรมนูญครับก่อนจบคลิปนี้ชี้พระในนี้หน่อยครับว่าคืออะไรบ้างยกลกขึ้นมาชี้นิดนึงครับผมแต่ละองค์แต่ละองค์เขาเรียกว่าอะไรบ้างครับ
อ๋อ อันนี้ก็เจ้าสัวหลวงปู่บุญ
ครับผม
นะ อันนี้หลวงพ่อกันวัดพญา
ครับผม
อันนี้หลวงพ่อน้อย
ครับผม
อันนี้หลวง พ่อกันวัดพญา อันนี้หลวงปู่บุญ อันนี้หลวงปู่บุญ
ครับ
อันนี้หลวงปู่ศุขปากคลองมะขามเท่าอันนี้ หลวงปู่ศุขปากคลองมะขามเท่านะครับอันนี้หลวงปู่แพ้ว
ครับ
วัดลังหมันอันนี้หลวง พ่อจาด อันนี้หลวง พ่อแก้ว วัดเครือวัน
พวงมาลัย
โอ้พวงมาลัย
วัดพวงมาลัยหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย
อีก
อันนี้หลวงปู่บุญ
ถาดหนึ่งเป็นพระอะไรครับ
อันนี้ก็หลวงปู่เอี่ยม หลวงพ่อเงิน
ครับครับ
หลวงพ่อ
อุ้ย
พญาติ
หลวงพ่อกัน
หลวงพ่อกันวัดพญาติเนี่ยอันเนี้ยหลวงพ่อกันวัดพญาตินะหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยหลวงปู่ศุขปากคลองมะขามเท่าหลวงปู่บุญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมหลวงปู่แพ้ววัดลังหมันจังหวัดนครปฐม นะอันเนี้ยรุ่น38หลวงพ่อน้อย
น้อย
หลวงพ่อฉุยวัดคงคารานหลวงพ่อเดิม
วัดหนองโพ
นะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แล้วก็มาจบด้วยเจ้าสัวหลวงปู่บุญ
หลวงปู่บุญ
ครับ ครับพี่บอยครับมาส่องพระพี่ธรรมนูญวันนี้เป็นไงบ้างครับผม
ก็ตัดสรุปด้วยเนื้อหาขององค์พระแล้วครับพระเป็นพระแท้นะครับถึงยุค
ครับ
พระแท้ถึงยุคมีเส้นพุทธคุณให้เห็นก็คือผ่านพิธีปลุกเสก
ก็สนใจก็เข้ามาที่เบอร์ที่แจ้งไว้นะทางหน้าเฟซตอนแรกเลยนะครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ